สวัสดีครับ episode นี้จะมา พูดถึง KONAMI ID ครับ ก็คือว่า เรามาเชื่อม KONAMI ID กันครับ KONAMI ID ก็คือว่า เป็น ID ที่ใช้สำหรับ การ เชื่อมต่อ ของทาง User นะครับผม เพื่อจะ ใช้ในการย้ายเครื่องใหม่ กรณีที่ว่าเราย้ายเครื่องใหม่ครับ ใช้เปลี่ยนเครื่องใหม่อะไรเงี้ย เวลาเราลบเกมใช่ไหมครับ ก็ ไปเครื่องใหม่ปุ๊บก็จะสามารถโหลด ตัวเกมตัวนี้ลงไปแล้วก็เข้าที่ KONAMI ID แล้วก็ทางเซิร์ฟที่เราเคยเล่นอยู่ครับก็จะย้ายมากลับมาหมดเลยครับ ก็คือจะเล่นต่อกันไปเลย โดยเราไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์ใหม่ครับ อย่างถ้าเราเล่นไปไกลๆแล้วอย่างเลเวลเรา เพิ่มขึ้นสูงขึ้นอะไรลักษณะนี้ครับ มันก็ เล่นใหม่มันก็จะ ไม่สนุกแล้วก็น่าเบื่อลักษณะต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่เลยลักษณะนี้ครับ KONAMI ID ก็จะมีประโยชน์ทางด้านนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้วก็ เอามาเล่นในเครื่องใหม่ได้ หรือย้ายเครื่องได้ หรือกรณีเราลบเกมทิ้งไปแล้ว แล้วอีกสัก เดือน2เดือนเรานึกอยากจะมาเล่นใหม่อะไรลักษณะนี้แล้วก็โหลดมาแล้วก็ยังเล่นได้ เหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาดูกันครับว่าเชื่อมต่อกันยังไง ครับก็เปิดตัวเกมเข้ามาครับ ตัวเกมเข้ามาตัวนี้มันจะ อันนี้จะบอกข่าวสารต่างๆ ของ ในสัปดาห์นั้นๆอยู่แล้วครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปรับของขวัญกันนะครับที่ว่าแต่ละวันก็จะมี การเชื่อมต่อมันก็จะมีแจกทุกอย่างของที่เราจะได้อย่างเช่นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นการ login bonus ใช่ไหม ก็จะได้ 30 coin มาเนี่ยครับ login ก็มี skill boost ที่ได้มาคูณ 5 กด receive all ไปเลยครับผม รับ กด back ครับผม ครับ ก็ไปดูการเชื่อมต่อ KONAMI ID ครับผม ก็ที่ Extra นะครับ Extra เสร็จแล้วก็ไปที่ Support Link Data เนี่ยครับ กดเข้าไปครับ กดโอเค ทีนี้อันนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับผม ปกติจะถ้า User ใหม่จะไม่มีเครื่องหมายถูกนี้ ทั้ง 2 ตัว ก็คือผมเชื่อมไว้ทั้ง 2 ตัวทั้ง Google Pay แล้วก็ KONAMI ID ก็เชื่อมได้ทั้ง 2 ที่ครับผม แต่ถ้าใครยังไม่เชื่อมก็มันจะไม่มีเครื่องหมายถูกนี้ ถ้าเชื่อมแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกไว้ว่าทำการลิงก์เรียบร้อยแล้ว ก็กดที่ KONAMI ID ได้เลยครับ กดตัวล่างเนี่ยครับ มันก็จะดีดเข้าไปที่ เว็บไซต์เว็บเพจ ของทาง Konami ครับผม ทีนี้ก็เข้ามา อันนี้จะเป็น ID ที่ผม ลิงก์ไว้แล้วครับผม มันก็จะเป็นลักษณะ ที่ว่า มีตัวตนแล้วลักษณะนั้น แต่ถ้า เพื่อนๆที่ว่าเข้ามาใหม่หรือว่าเล่นอะไรนี้มันตรงนี้ส่วนนี้ก็จะไม่มีครับ เราก็ต้อง register ธรรมดาปกติไป ครับ ส่วนขั้นตอน register ก็ไม่น่าจะยากครับผมมันจะเป็นลักษณะเหมือนการ ลงทะเบียนเหมือนปกติเหมือนเมลทั่วๆไปครับ ใส่ชื่อนามสกุล ใส่ username ตั้ง password อะไรลักษณะนี้ครับ แล้วก็กด accept ไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะส่ง ตัวเลขมาที่อีเมลเราครับ ที่เราลงไว้ ทีนี้เราก็เอาตัวเลขนี้ไปใส่ที่ทางการยืนยัน ของตัว Account ว่าเป็น Account เราลักษณะนี้ครับผม เสร็จแล้วก็จะเรียบร้อยแค่นี้เองครับผม มันก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่น่าจะยากอะไร ครับ ก็ กลับมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ยากนะครับผม ยังไงก็ ลองดูนะครับ ถ้าติดขัดไงก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะคอยตอบให้ครับ ส่วน ลิงก์ เชื่อมกับ Google Pay ครับ ไหนๆเข้ามาแล้วก็ทำให้เสร็จสรรพไปเลยครับ ก็เชื่อมกับ Google Pay ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จุดประสงค์ก็คือลักษณะเดียวกันครับ เพื่อจะให้ ID เราไม่หายครับผม ไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่เหมือนกัน ก็คือเราเชื่อมได้ทั้ง2ตัว หรือใครจะสะดวก เชื่อมตัวไหนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แต่ผมเชื่อมไว้ทั้งสองตัวเลย Account เลยครับผม ทั้ง Google Pay แล้วก็ KONAMI ID ถ้ากดที่ Google Pay แล้วก็กดเข้าไปเลย กดที่ลิงก์เนี่ย Link Data User Google Pay กดครับผม กดเข้าไปปุ๊บ มันก็ เดี๋ยวระบบก็จะ refresh แล้วก็เชื่อมต่อให้เองครับ อันนี้จะค่อนข้างง่าย ไม่ต้องลงทะเบียนอะไร เพราะว่าเขาจะเชื่อมต่อกับ Google Pay ในมือถืออยู่แล้วครับผม ก็เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กดโอเค แล้วก็จะมา เราก็จะเห็นเครื่องหมายถูกสีเขียวทั้ง2ตัวที่ขึ้นอย่างที่หน้าจอผมนี่ครับผม ก็ยังไงเพื่อนๆลองดูนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าติดขัดไงก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ถามมาได้ ยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม